ทุกคนคลิปนี้กะสิมาบอกพี่น้องผู้ลางคนที่เพิ่นเข้าใจผิดเด้อทุกคน เพิ่นเข้าใจว่าน้องปูเป้อะเป็นลูกครึ่งฝรั่งว่าซั่นทุกคนบ่ได้มีเชื้อบ่ได้มีอีหยังฝรั่งเด้อแล้วก็บ่แม่นลูกครึ่งเป็นคนอีสานแท้พ่อแม่ก็อีสาน แต่ว่าที่ว่าหน้าคือลูกครึ่งนี่สงสัยเพิ่นสงสัยอีพ่อเลาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศโดนทุกคนแล้วก็ไปเบิ่งแล้วอาจจะไปแย่งผู้สาวฝรั่งแล้วก็ <laughs> แม่ใหญ่ฝ้ายก็เลยได้ลูกหน้าคือลูกเคิงเด้อทุกคนแต่ว่าน้องปูเป้ต้องบอกว่าเป็นลูกพ่อใหญ่ยัดกับแม่ใหญ่ฝ้ายเป็นอีสานแท้อีสานแบบลาวเลยเด้อทุกคน เพราะว่าเพิ่นตั้งแต่น้อยๆแล้วทุกคนเพิ่นก็สิถามว่าน้องปูเป้อะเป็นลูกครึ่งบ่อีหยังจั่งซี้น้องปูเป้บ่แม่นลูกครึ่งเด้อครึ่งลาวครึ่งลาวบ้านนอกเด้อทุกคน สวัสดีจ้า